สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน เราซื้อวิธีนะครับ大家好วันนี้ขอนำเสนอคำศัพท์ภาษาจีน บทที่หนึ่ง เกี่ยวกับ ประเทศ今天我们来学第一课国家คำศัพท์ที่เรียนในวันนี้ ใช้ในการทำแบบฝึกหัด Google Form เก็บคะแนน今天要学的生词学完后要在 Google Form 做练习题คำศัพท์ต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องเรียกชื่อ ถูกในภาษาจีนนะครับ อย่างที่เข้าใจ วิธีหนึ่งในการที่จะ ทำให้ตัวเองพูดคล่อง มากขึ้นนะครับ คือเราต้องหยุด แปลจากไทยเป็นจีน ชั้นหนึ่งก่อนในหัวของเรา ซึ่งก็แปลว่าเราควรจะต้อง มองเห็นอะไรปุ๊บ แล้วสามารถบอกได้ทันทีว่า สิ่งนั้นเรียกว่าอะไร ประเทศนั้นเรียกว่าอะไร คำศัพท์ที่จะเรียนในวันนี้ ฝึกเอาไว้ รู้จักเอาไว้ ฝึกเห็นแล้วพูดออกมาทันที ดูตามไปทีละคำ รับรองว่า เป็นคำศัพท์ที่ไม่เป็นคำศัพท์ที่ไม่ยาก เป็นสิ่งที่นักเรียน รู้จักอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวครับ และเป็นสิ่งที่นักเรียนพบเห็นได้จริงๆในชีวิตประจำวัน เป็นประเทศที่คุ้นเคย ดูซิว่า แต่ละคำศัพท์ นักเรียนสามารถเห็นปุ๊บ พูดปั๊บได้หรือเปล่า ในภาษาจีนนะครับ บทที่หนึ่ง 第一课国家国家มาเริ่มต้นกับคำศัพท์คำแรกครับ这是什么？这是什么地方？ What is this? อันนี้เป็นสถานที่อะไรครับ วัดพระแก้วนะครับ นักเรียนคนไหนเคยไปวัดพระแก้วบ้างครับ ในวัดพระแก้วก็มีพระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกต ทำมาจาก หยกชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ใช่เป็นแก้วมรกตครับ แต่เป็นหยกชิ้นใหญ่นะครับ ทำมาจากเจดนะครับ เรียกว่ายี่เป่าฉือ พระแก้วมรกตอยู่ในประเทศอะไรครับ这是什么国家？
ไทกัว ไทกัว ประเทศไทยครับ ไทกัว ไทกัว พูดตาม老师ครับ跟老师读 ไทกัว ไทกัว คำต่อไปครับ 接下来这是什么 What it is 这是什么地方 อันนี้คือสถานที่อะไรครับ กำแพงเมืองจีน ฉางเฉิง ว่านหลี่ฉางเฉิง กำแพงเมืองจีนอยู่ที่ประเทศไหนครับ 这个地方在哪个国家？长城在哪个国家？中国中国 ประเทศจีน พูดตาม老师ครับก็老师读中国中国คำต่อไปครับ 接下来这是什么 What it is 这是什么地方 อันนี้คือสถานที่ไหนครับ ภูเขาไฟฟูจิ มีนักเรียนคนไหนเคยเห็นภูเขาไฟฟูจิบ้างครับ ภูเขาไฟฟูจิที่เราเห็นในภาพนี้ครับ อยู่ที่ประเทศอะไรครับ 日本日本日本 ประเทศญี่ปุ่น 日本 อ่านตามนะครับ跟老师读日本日本 คำถัดไปครับ 接下来这是什么 What it is รูปภาพนี้อยู่ที่ประเทศไหนครับ ไหนใครคุ้นคุ้นคุ้นอักษรที่อยู่ในรูปภาพบ้างครับ หานกัว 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 ประเทศเกาหลีใต้ ถ้าเกาหลีเหนือจะพูดว่า เฉาเสียน ประเทศเกาหลีใต้ หานกัว หานกัว อ่านตามครับก็เราชื่อตู่ หานกัว หานกัว คำต่อไปครับ 接下来这是什么 What it is อันนี้คือสถานที่ไหนครับ 这是什么地方 อยู่ที่ประเทศไหนครับ ฝ่ากัว ฝ่ากัว ประเทศฝรั่งเศส ฝ่ากัว ประเทศฝรั่งเศส คำว่าฝรั่งเศส สะกดยังไงครับ ภาษาไทยสะกดยังไงครับ ตัวอักษรตัวสุดท้ายในภาษาไทยของคำว่าฝรั่งเศสใช้สอเสือหรือสอศาลาครับ สอเสือเก่งมากครับ ยอดเยี่ยมมาก อ่านตามครับก็เราชื่อตู่ ฝ่ากัว ฝ่ากัว นักเรียนอยากไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสไหมครับ ฝ่ากัว คำถัดไปครับ接下来这是什么 What it is 这是什么国家 อันนี้คือประเทศอะไรครับ มีใครรู้ไหมครับธงชาติ คือประเทศอะไรครับธงชาตินี้คือประเทศอะไรครับ 英国英国ประเทศอังกฤษ 英国ก็เราชื่อตู่อ่านตามครับ 英国英国 คำต่อไปครับ 接下来这是什么 What it is ธงชาตินี้ของประเทศอะไรครับ 澳大利亚澳大利亚ออสเตรเลีย 澳大利亚ประเทศออสเตรเลียอยู่ข้างบนประเทศไทยหรืออยู่ข้างล่างประเทศไทยครับ อัลตาลียา มีใครเคยดูแผนที่โลกไหมครับ ทวีปออสเตรเลียอยู่ข้างบนประเทศไทย หรืออยู่ข้างล่างประเทศไทยครับ อัลตาลียา อ่านตามเราสิครับ ก็เราสตู อัลตาลียา อัลตาลียา คำถัดไปครับ 接下来这是什么 What it is เทพีสันติภาพ เป็นของประเทศอะไรครับ 美国美国 ประเทศสหรัฐอเมริกา 美国 อ่านตามครับก็เราชื่อตู 美国 คำต่อไปครับ ชื่อ แปลว่า เป็น คือใช่ ชื่อ เราใช้ในประโยคนี้ครับ我是泰国人我是泰国人แปลว่าอะไรครับ อ่านตามครับก็เราชื่อตู我是泰国人我是泰国人ทีนี้เราจะมาทบทวนนะครับ เขา เป็น คน จีน เราจะพูดยังไงครับ 他是中国人อ่ะเรามาทบทวนนะครับ ฉันเป็นคนไทย中文怎么说ยอดเยี่ยมมากครับ我是泰国人我是泰国人เขาเป็นคนจีน中文怎么说ภาษาจีนพูดยังไงครับ他是中国人他是中国人ยอดเยี่ยมมากครับ เขาเป็นคนญี่ปุ่น中文怎么说ภาษาจีนพูดไงครับ他是日本人他是日本人ยอดเยี่ยมมากครับมีใครสามารถเข้าใจได้ทันที่เราซื้อพูดไหมครับ เยี่ยมยอด ไหนมีใครชอบดาราเกาหลีไหมครับ ชอบนักร้องเกาหลีไหมครับ อ่า เขาเป็นคนเกาหลีใต้ 中文怎么说ยอดเยี่ยมมาก 他是韩国人。他是韩国人。เขาเป็นคนฝรั่งเศส 中文怎么说ภาษาจีนพูดไงครับ ยอดเยี่ยมมาก 他是法国人。他是法国人。เขาเป็นคนประเทศอังกฤษ 中文怎么说ภาษาจีนพูดไงครับ 他是英国人。他是英国人。 Very good 很棒ยอดเยี่ยมมากครับ เขาเป็นคนออสเตรเลีย เขาเป็นคนออสเตรเลีย นักเรียนเคยรู้จักใครเป็นคนออสเตรเลียบ้างไหมครับ เขาเป็นคนออสเตรเลีย 中文怎么说ภาษาจีนพูดไงครับ 他是澳大利亚人。他是澳大利亚人。เขาเป็นคนอเมริกา เขาเป็นคนอเมริกา 中文怎么说ภาษาจีนพูดไงครับ ยอดเยี่ยมมากครับ 他是美国人。他是美国人。และนี่ก็คือคำศัพท์ที่นักเรียนควรจะต้องเรียกชื่อให้ถูก บอกให้ได้ว่าเป็นประเทศอะไร ในภาษาจีนนะครับจำได้ทั้งหมดกี่คำ ถ้ายังจำได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ตั้งใจไว้ ก็พยายามทบทวนอีกครั้ง ก่อนทำแบบฝึกหัดใน Google Form แต่อย่างน้อยวันนี้ เราได้ลองฝึกซ้อมกับตัวเองไปแล้ว พอที่จะรู้ว่า พอที่จะรู้แล้วว่า เรามีคลังคำศัพท์ประมาณไหน พอที่จะรู้แล้วว่า เราใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะคิดแต่ละคำออกมาให้ได้นะครับ ฝึกกับวิดีโอนี้หลายๆครั้งก็ได้ เป็นภาษาจีน ได้ทันทีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลองทำแบบฝึกหัดใน Google Form ดู ดูก่อนนะครับว่าตัวเองเข้าใจแค่ไหน ได้คะแนนเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์เอาไว้ ชอบไหมวิธีการเรียนแบบนี้ มีประโยชน์หรือเปล่า อยากให้ทำแบบฝึกหัด Google Form ได้คะแนนเต็มทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ วิดีโอนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมนะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ ไหนลองคอมเมนต์ ลองบอกให้เราซื้อเข้าใจครับ ให้รู้ว่าเราทำได้ เราซื้อวิทิต ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจเจียน。